เราเริ่มเข้ามาดูชุดแต่งเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตูคันนี้กันเลยนะครับผมอย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะครับผม แต่งเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับผมกันชนหน้าเหล็กหลังเหล็กนะครับผมบันไดเหล็กนะครับผมแล้วก็ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ HAMER เลยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กหนานะนี่เห็นไหม นะครับผมพร้อมกับตัวนี้มีห่วงลากจูงสีแดงให้มี อ่าตัวไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มีสปอตไลท์ให้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจังหน้านี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นแบบ Raptor นะครับผมฟอนต์ เอ็ม โอ ดี สามมิตินะครับผม อ่าแบบนี้นะครับติดไฟ แอล อี ดี สีขาว นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมมีไฟ daylight นะครับผมติดเข้าไปหน้าให้นะครับ ฝากระโปรงเนี่ยติดอะคริลิกเรนเจอร์ให้นะครับแบบนี้เลยหล่อๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยติดให้เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับผม ช่วงล่างนี้ปรับเซตให้ใหม่เป็นล้อแม็กขนาดขอบยี่สิบยางโอตานินะครับผม เอส เอ สองพัน นะครับ ยกสูงเพิ่มขึ้นให้สองนิ้ว นะครับแบบนี้เลยนะครับบันไดข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นบันไดข้างของ HAMER นะครับบันไดเหล็กเนาะ นี่แบบนี้เลย ติดเบ้ากันรอยติดฟิล์มติดกันสาดนะครับติดราวหลังคานะครับผม ด้านหลังมี sport bar ของ HAMER นะครับผมตัวนี้เป็นทรงปืนนะครับมีไฟนะครับผม พร้อมกับไฟเบรกด้านหลังนะครับแบบนี้เลย ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแบบเต็มใบนะครับติดข้อฝาท้าย ฟอร์ด แบบสามมิติให้ตัวขี่เรนเจอร์แบบนูนให้นะครับแล้วก็ ตัวนี้กันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เป็นกันชนท้าย HAMER นะครับผมตัวท็อปเลยนะครับมีไฟถอยให้มีห่วงลากจูงให้นะครับเห็นไหมครับ นี่ของ HAMER เนาะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่มีครอบฝาถังให้ด้วยนะครับ ภายในก็ ทำเป็นเบาะหนังนะครับเดินใต้สีดำนะครับเบาะสีดำนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเกียร์โต้นะครับตัวนี้ เป็นซิงค์สี่นะครับผมหน้าจอทัชสกรีนขนาดสิบนิ้วนะครับผมหน้าจอหลังพวงมาลัยแปดนิ้ว นะครับมีพวงมาลัยไฟฟ้ามีแท่นชาร์จไร้สายนะครับ มีตัวระบบปรับโหมดพร้อมกับตัวระบบ การลื่นนะครับผมตัวนี้นะครับแอร์แบ็กหกใบนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับ นี่ติด scuff plate ให้นะครับ มี เอ บี เอส นะครับผมการล้อล็อกนะครับผมระบบความปลอดภัย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ หกสิบ ปี หก สปีด แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม นี่ รอๆครบๆจบแบบนี้เลยนะครับผม สนใจทักมาหาได้เลยจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมโปรโมชั่นแรงปทุมธานีนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะผมกับรีวิวเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที แต่งสไตล์ออฟโรดคันนี้นะผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ